สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะขอเก็บตกภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวประเทศจอร์เจีย มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้งนะคะ การเดินทางไปจอร์เจียนะคะ ปัจจุบันยังไม่มีเที่ยวบินตรงจากไทยไปยังจอร์เจียค่ะ ทำให้ส่วนใหญ่ก็ต้องแวะเปลี่ยนเครื่อง1ครั้งค่ะ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 11-13 ชั่วโมง จนกว่าจะไปถึงสนามบินปลายทางนะคะ ก็คือสนามบินนานาชาติทบิลิซีนั่นเองค่ะ สถานที่แรกนะคะที่จะพาไปชมก็จะเป็นป้อมอนานูรีค่ะ เป็นป้อมปราการเก่าแก่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 13 นะคะ ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำอักวีค่ะ เป็นจุดหมายหนึ่งในการท่องเที่ยวนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ ชื่นชอบทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็ทิวทัศน์ธรรมชาติค่ะ
มีอ่างเก็บน้ำนะคะ ก็จะเห็นวิวทั่วเลย
สอง หนึ่ง สอง ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง ตอนนี้เริ่มอากาศร้อน ไม่เริ่ม
ประเทศจอร์เจียนะคะ เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคคอเคซัสค่ะ ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างยุโรปตะวันออก และก็เอเชียตะวันตก มีพรมแดนทางทิศตะวันตกติดกับทะเลดำ ทางทิศเหนือติดกับรัสเซีย ทิศใต้ติดกับประเทศอาร์เมเนีย ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ติดกับอาเซอร์ไบจัน และสุดท้ายทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ติดกับประเทศตุรกีนั่นเองค่ะ
นานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถ 4 wheel นะคะ ไปขึ้นไปที่โบสถ์เกอร์เกตินะคะ เดี๋ยวไปดูความสวยงามของโบสถ์นะ แต่ตอนนี้ดูธรรมชาติไปก่อนนะนะ นี่ โอ้โห เป็นไงนะ วิวสวยมาก พาโนรามามาก อุ้ยตรงนั้นมี น้องบัวด้วย น้องบัวมองเราด้วยเห็นไหม ว้าว
โบสถ์เกอร์เกตินะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ของประเทศจอร์เจีย ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาคอเคซัส อยู่ใกล้กับเมืองคัสเบกิค่ะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ มีความโดดเด่นด้วยทิวทัศน์อันงดงาม แล้วก็สถาปัตยกรรมที่สวยงาม ซึ่งตัวโบสถ์นะคะ สร้างด้วยหินแกรนิตขนาดใหญ่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศจอร์เจียอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศข้างๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบของโบสถ์เกอร์เกตินะคะเพื่อนๆ
ไอ้เกินใจแข็งนะขอดูไม่พัง ทำไงกันไกลแข็ง กันไกลแข็งอ่ะขอดูไม่พังทำไง เจอกันไกลแข็งขอดูไม่พัง
แล้วนะคะเดี๋ยวเราแวะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ นี่โหกับข้าวน่ากินมากเลย นะกินไหนดี นี่กับข้าวนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะเพื่อนๆเข้ามาข้างในแล้ว โบสถ์สวาทิสโคแวลีนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตามนั้นนะเข้าไปดูกันเลย
วิหารสเวทิสโคเวลีนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองมิสเคธาค่ะ ถือเป็นหนึ่งในศาสนสถานที่สำคัญที่สุดของประเทศ แล้วก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเรียบร้อยแล้วค่ะ วิหารแห่งนี้นะคะ เป็นศูนย์กลางทางศาสนา แล้วก็วัฒนธรรมของคนจอร์เจียมานานนับพันปีแล้วค่ะ
เพื่อนๆค่ะมาถึงแล้วนะคะ วิหารจาวารี เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ
ต่อไปนะคะ เราพามาเที่ยวกันที่วิหารจาวลีค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่เมืองมิสเคธาเช่นกันค่ะ วิหารแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นประมาณศตวรรษที่ 6 มีชื่อเสียงทางด้านทัศนียภาพที่งดงามค่ะ โดยเฉพาะนะคะ มีวิวแม่น้ำสองสายนะคะ ก็คือแม่น้ำมิกซ์วาลีแล้วก็แม่น้ำอากุยนะคะ ไหลมาบรรจบกัน ก็ถือเป็นจุดที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมค่ะ
ก็นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ เดินชมได้เลยนะคะเพื่อนๆ ความสวยงามนะคะ เพื่อนๆคะตรงนี้เป็นจุดชมแม่น้ำสองสีนะคะ พอเราขึ้นมาแล้วก็จะเห็นแม่น้ำสองสีมาบรรจบกันนะคะ โอ้ยนะเรายังไม่ได้เข้าไปชมสวนเลยแต่เราก็เจอดอกกุหลาบแล้ว ดอกกุหลาบที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ดอกกุหลาบนะ
ใช่ดูต้นดิคะ
ไม่ใช่สีขาวอันนี้ได้ดอกกุหลาบ
โอ้ยต้นหนึ่งเขาออกเป็นพวงเยอะมากเลยค่ะ วิวจะสวยมากเลยค่ะ
อารามวัดเบ้นะคะ เป็นสถานที่แสวงบุญสำคัญของจอร์เจีย ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองซิกนากี ที่นี่นะคะเป็นที่ตั้งหลุมศพของนักบุญนีโน่ ท่านเป็นผู้นำศาสนาคริสต์มาสู่จอร์เจียค่ะ อารามแห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 9 แล้วก็ได้รับการบูรณะใหม่ในศตวรรษที่ 17 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ใช้เป็นสำนักชีของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์จอร์เจียนั่นเองค่ะ ประเทศจอร์เจียนะคะ ได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งกำเนิดไวน์ที่มีหลักฐานเก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่าเขามีประวัติยาวนานมากว่า 8,000 ปีแล้ว โดยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากการใช้องุ่นพันธุ์ท้องถิ่น รวมถึงการหมักในภาชนะดินเผาเควฟี่ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์กรยูเนสโกด้วยค่ะ ไวน์จอร์เจียมีหลายประเภท ทั้งไวน์แดง ไวน์ขาว ไวน์อำพัน บางชนิดก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาท่องเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมมาแวะชิมกันได้นะคะ
นะเตรียม standby รอขึ้นนะลูก
ประเทศจอร์เจียนะคะ มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า 69,700 ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีประชากรราวๆ 3.7 ล้านคนค่ะ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็มีเมืองหลวงที่ชื่อเมืองทบิลิซีค่ะ
คือเป็นพระแม่ของจอร์เจียนะคะ ที่นี่ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจอร์เจียนะคะเพื่อนๆมือซ้ายนะคะ ท่านถือจอกไวน์นะคะ มือขวาก็ถือเป็นมีดดาบนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ ที่แสดงออกถึงการต้อนรับนะคะเพื่อนๆที่นี่เขาชอบกินไวน์กันนะคะ แล้วก็ดาบก็หมายถึงว่าโอเค ป้องกันศัตรูนะคะเพื่อนๆ
ฟ้าเหรอบันไดขั้นอัตโนมัติ
ขาลงไม่เท่าไหร่ขึ้นนี่แหละ
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอกระเป๋าเดินทางลงมาจากเครื่องนะคะ ก็ขอปิด คลิปเข้าเพียงเท่านี้นะคะ ขอปิดคลิปจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่านานะจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนานะนนทพรเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย